สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกทุกท่านทุกทุกทุกคนนะคะ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกทุกท่านทุกคนนะคะ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ FC เก่า FC ใหม่นะคะ พี่นีวันนี้ก็มาพบกับพี่นีไลฟ์สไตล์นะคะ ของเช้าวันพฤหัสบดี ที่ 21 นะคะ ทุกคนเมื่อวานนี้ก็ห่างหายไปเนาะไม่ได้ลุกขึ้นมาทำวิดีโอเนาะ ไม่ได้ลุกขึ้นมาพูดมาคุยเพราะเมื่อวานนี้ก็ดูข่าวข่าวบ้านเมืองนะคะทุกคน ข่าว วันนี้ก็ได้มา พูดมาคุยเนาะแล้วก็คลิปนี้พี่นีก็จะมาคุยเรื่อง ปัญหาหัวใจที่มันเคลียร์ไม่ออกนะคะทุกคน มัน <laughs> ปัญหาผู้ชายเนาะเรื่องผู้ชายมันก็จะมีสาระไม่มีสาระเนาะคลิปนี้เนาะ ก็จะมาคุยถึง ป๋าเหล่ ป๋าเหล่วนว่ายตายเกิดนะวนเวียนอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน <laughs> มาเขียนมาง้อ โทรมาง้อตั้งแต่2 เดือนฝ่าที่เรา พี่นีตัดสินใจเลิกกับป๋าเหล่ แกง้อครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้เรามาคุยถึงป๋าเหล่ <laughs> รัก6 ปี พี่นีคิดจะจบกับเขานะทุกคน แกก็เที่ยวง้อเที่ยวอยากเจอเที่ยวอะไรอย่างนี้นะ เมื่อแกง้อไม่สำเร็จ แกหายไปอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวแกก็ย้อนกลับมาอีกนะคะ ทุกคน มาคันหูอีกแล้วนะคะ ทุกคน ตอนนี้ ง้อครั้งนี้เนาะแกมาแผนใหม่อีกแล้วป๋าเหล่ป๋าเหล่นะคะ ทุกคน บอกว่ามันจะสิ้นปีแล้วเนาะมันจะสิ้นปีแล้วปกติเราเคยกินอาหารกัน หรือว่าไปเที่ยวกันเนาะก่อนสิ้นปีเนาะก็จะไปเที่ยว2 วัน พักผ่อนไปนู่นไปนี่เนาะโครงการมันก็มีไปนะแต่ทีนี้พี่นีขอเลิกกับแกก่อน ก็เลยไม่ได้ไปก็ไม่รู้ว่าแกไปกับใครของแก <laughs> ตอนนี้แกโทรมาได้2-3 วันละ แกบอก ขอโอกาส ให้แกทานอาหารกันก่อนสิ้นปีนะคะทุกคน แกจะอยากเจอพี่นีตั้งแต่เมื่อคืนนี้ตอนนี้เมื่อคืนนี้พี่นีเพลียไม่อยากออกกลางคืนเนาะ ไม่อยากออกบ้านกลางคืน พี่นีก็เลยบอกเอาเที่ยงเที่ยงนี้กันแล้วกัน <laughs> เที่ยงนี้ เอาเที่ยงนี้เดี๋ยวเราไปทานร้านอาหารจีนที่ในนี้ไม่ไกลนะคะ ไม่ไกลจากบ้านเนาะ ก็นัดกันบ่ายโมงเนาะ <laughs> บ่ายโมงไปทานอาหารเที่ยงกัน เพราะว่าคิดถึงความดีของแกแล้วแกวนนะ แกเที่ยวเที่ยววนเขียนถามทุกๆ คลิปที่พี่นีเคยพูดว่าแกมาพูดบอกว่าแกก็อยากเลิกกับพี่นีเพราะว่า พี่นีไม่มีอะไรแหละ ชีวิตของพี่นีอะไรเงี้ย เธอ ขืนอยู่ไป เธอก็มีไม่มีอะไรดีขึ้นและอย่างหนึ่งเกิด พี่นีเลิกดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดเนาะ แกก็เลยบอกว่าแก ชอบดื่มพี่นีก็ไม่ได้อยู่ตรง นั้นแล้วเลิกกันก็เลิกแกก็พูดนะ พี่นีก็ยังจำฝังใจอยู่นะทุกคน FC เก่าที่ดูคลิปพี่นีที่ว่าจบรัก9 ปีเนาะ รัก6 ปีนะทุกคน พี่นีก็เก็บเอาไว้ในความคิดของพี่นีว่า เราหมดผลประโยชน์แล้วเราหมดแล้วเราเลิกแล้วเดือนแรกพี่นีก็คิดถึงเขานะนั่งน้ำตาไหลนะ จิตใจก็ทุกข์ทรมานเนาะ เศร้า ว่าสงสารตัวเองเนาะสงสารวาสนาตัวเองเราได้แค่นี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ พยายามคิดมาตลอดแล้วพอแกมาพูดเนาะ พี่นีไม่เคยลืมนะไม่เคยลืมแต่ เมื่อแกอาจลืมนะป๋าเหล่ลืมที่แกพูดอะไรนะแกแต่พี่นีเป็นคนไม่ชอบงัด ไม่งัดเพราะว่าแกไม่ใช่เด็กๆหนุ่มๆนะคะแกก็อายุ60 ฝ่าแล้วเนาะ แกก็จะเข้า70แล้ว พี่นีก็คิดถึงความดีของแกที่แกมีให้เนาะเคยเที่ยวกันเคยมีความสุขเคยอะไร แต่พี่นีก็อยากให้มันจบนะคะถ้ามันไม่จบมันก็คาราคาซังอยู่อย่างนี้นะคะทุกคนที่ว่าลูกไปเห็น ป๋าเหล่อยู่กับผู้หญิง ลูกขอร้องให้เลิกนะคะทุกคนเราก็เลิกตามที่ลูกขอ ทีนี้ป๋าเหล่เนี่ยแกคงจะเป็นคนแก่แล้วลงลงลืมลืมนะคะทุกคน แล้วแกก็คงจะเป็นคนที่พูดอะไรแล้วแกคงไม่อยากจะจำนะว่าแกพูดอะไรกับพี่นีเนาะ แกก็เที่ยวนั่นเที่ยว เที่ยวง้อเที่ยวคือครั้งนี้พี่นีตกลงนะคะตกลงไปทานอาหารเที่ยงกับแกเนาะ ก็เพราะว่า อยากคุยนะอยากคุยกับแกว่า แต่จะไม่งัดอะไรจะคุยกันในฐานะเพื่อนนะคะทุกคนจะคุยในฐานะเพื่อนเพราะว่า1 เดือนที่ก่อนที่ว่าพี่นีเลิกกับแกพี่นี นั่งใจหวำหวำหวำนะทำใจจนถึงณเวลานี้นะแกก็พี่นีก็ไม่เจ็บไม่ปวดไม่ทรมานไม่เศร้าไม่อะไรนะ พออยู่กับลูกลูกย้ายมาอยู่ใกล้ๆแล้วเราก็มีอะไรทำ แล้วเราก็ได้ไปกินข้าวกับหนุ่มในอาร์เตเนตด้วยเนาะในเว็บไซต์คนนู้นคนนี้ไปได้เรียนรู้ไปได้พูดได้คุย เราก็ได้เห็นผู้ชายนะคะทุกคนเห็นลักษณะของผู้ชายท่าของผู้ชายป๋าเหล่ก็เลยกลายเป็น เป็นอะไรทุกคนหนึ่งนะคะทุกคนมันไม่มีอะไรแบบก็เหมือนคนแก่คนหนึ่งเราก็เหมือนคนแก่คนหนึ่งมันไม่มีอะไรนะคะคือว่าเขาขอโทษนะคะคอเสื้อ มันไม่มีอะไรที่จะมายึดเหนี่ยวไม่ เป็นคนแก่ที่ไม่ปงนะคะทุกคน เมื่อแกมา พี่นีก็เลย คิดก็มองลักษณะมองป้าเหล่มองอะไรมองทะลุปุโป่งนะคะทุกคน แต่วันนี้พี่นีก็อยากให้แกดีใจนะคะได้ไป เสียเงินเลี้ยงอาหารพี่นี <laughs> ปีใหม่นะคะเราจะได้ไปขอบคุณสิ่งที่ดีๆที่แกเคยให้พี่นีมาแล้วก็ อโหสิกรรมนะคะทุกคนแล้วก็จะ คิดว่าเราจะไม่เป็นแฟนกันก็ไปเจอกันไปเดินเล่นกันแล้วก็คุยกันจะไม่มีอะไร เกินเลย นะคะทุกคนนอกจากว่าแก สละแล้วสละทุกสิ่งทุกอย่างถ้าแกทำไม่ได้ วันไหนถ้าเกิดแกขอมาพี่นีจะไม่ตามใจแกนะคะทุกคนจนฝ่ายเราแกจะลืมไปนะคะลืมพี่นีไปแต่ครั้งนี้พี่นี เที่ยงนี้พี่นีตัดสินใจสงสารแกนะแบบไปทานอาหารกับแกแล้วก็ตอนเที่ยงเนาะเพราะแกจะไปทานตอนกลางคืนพี่นีเหนื่อยนะคะเพราะว่า กลางคืนมันหนาวเนาะมันหนาวเราต้องแต่งตัวแต่งอะไรแล้วเรา ไม่มีภูมิต้านทานเราไม่ได้ดื่ม ไวน์ไม่ได้ดื่มอะไรอย่างนี้นะมันก็จะง่วงนอนเร็วนะคะทุกคนคันหัว พี่นีก็เลย บอกแกเอาตอนเที่ยงกันแล้วกันเนาะ เอา ยังไงเดี๋ยวเราก็ไปคุยกัน ตอนกินข้าว ว่าอย่างไงแต่ถ้าเกิดว่ามันตะเลงพี่นีก็จะไม่พูดแต่พี่นีเตรียมคำพูดไว้แล้วว่า ถ้าจะตะเลงตะเลงตะเลงกันอย่างนี้นะคะแค่เที่ยวแค่ดื่มแค่กินแค่ ไปวันๆอย่างนี้พี่นีก็ไม่เอาเนาะเพราะว่าพี่นีอายุเยอะแล้วพี่นีเหนื่อย พี่นี ทำใจไม่ได้นะแล้วก็ลูกของพี่นีรับไม่ได้เนาะ อันนี้พี่นีก็ยังไม่ได้พูดให้ลูกคนโต น้องยันฟังนะว่าพี่นีจะไปทานอาหารแต่พี่นีโตแล้วแหละจะทำอะไรก็ทำได้ แต่พี่นีก็ต้องพูดให้ลูกฟังว่าแม่จะไปกินข้าวกับป๋าเหล่ตอนเที่ยงพูดให้คนเล็กฟังนะคะทุกคน คนเล็กเขาก็บอกแปลกๆเนาะหมาม่าเนาะ ผู้ชายคนนี้แปลกเนาะ ตอนวันที่เขามานั่งคุยกับพี่นีลูกก็ได้ยินนะที่เขาบอกว่าพี่นี ชีวิตพี่นีก็คงจะอยู่อย่างเงี้ยแล้วพี่นีไม่ดื่ม ไวน์แล้วอะไรเงี้ยลูกเขาก็ได้ยินนะเลโอเขาก็เล่นแต่งเพลงอยู่ในห้องเนาะ ห้องกับห้องครัวติดกันมันก็จะได้ยินเนาะเพราะแกป๋าเหล่แกเป็นคนเสียงดัง ก็เลยบอกโอ้ยแม่ก็มันจะปีใหม่แล้วแม่ไปนั่งคุยกับเขาหน่อยกิน ให้เขาสบายใจปีนี้ <laughs> เพราะว่าแกวนนะคะ ทุกคนแกวนอยู่เนี้ย แกวนเที่ยวนะคะ อันเดี๋ยวคิดว่าแกหายไปหายไปเอาแกก็วนกลับมาอีกนะคะแกคงคิดถึง <laughs> เนาะ คนมันเคยคุยกันคนมันเคย ม้าเคยลาม้าเคยขี่ว่า <laughs> แกก็คงจะไม่ได้คิดเรื่อง บนเตียงอะไรหรอกกับพี่นี มันก็คงจะเป็นความผูกพันความคิดถึง สิ่งดีๆที่เราไปเดินด้วยกันไป ตลกโปกฮาขบขำอะไรแกก็คงจะ คนแก่นี่บางครั้งมันจะชอบคิดถึงอะไรอะไรอย่างนี้เนาะ พี่นีก็ นึกภาพเอาเนาะคิดเอาก็เลยว่า เดี๋ยววันนี้ มานั่งมาพูดมาคุยกันเนาะเพื่อจะได้ไม่ห่างหายแล้วก็จะมาคุยว่าเป็น ตอนเที่ยงนี้พี่นีจะไปทานอาหารกับป๋าเหล่แล้วก็ จะไปทำคลิปวิดีโอ <laughs> ตอนต่อไปนะคะทุกคน ว่ามันจะเป็นยังไงแต่ว่าพี่นีไม่กลับค่ะไม่ย้อน ไม่ย้อน ทุกคนคิดว่าพี่นีคิดดีไหมว่าการตัดเลยอ่ะตัดปุ๊บเลยอย่างเงี้ยมันก็เหมือนตัดสัมพันธ์ไปเลย แต่การที่ว่านี้มันก็เลย2 เดือนฝ่ามาแล้วเนาะเราก็พี่นีก็ทำใจได้ทุกอย่างมันอยู่ที่ใจพี่นี พี่นีไม่ใจอ่อนนะคะทุกคนเพียงแต่ว่า มันจะสิ้นปี ก็ไปขอขมากันไปทานอาหารกันก็พูดคุยกันในฐานะเพื่อน สิ่งที่ดีๆก็จะบอกแกว่า พี่นีก็ยังอยู่ตรงนี้อยู่ถ้าเกิดเธอตัดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมาเริ่มต้นอะไรใหม่แล้วก็ ทำเหมือนคนเฒ่าคนแก่ที่จะเป็น ที่เราสามารถจะทำอะไรกันได้แล้วก็เราก็ คุยถ้าเกิดว่า ทำไม่ได้ก็เจอกันแบบเนี้ยแค่กินข้าวแล้วก็แยกกลับบ้านใครบ้านมันแล้วก็ไปเที่ยวฮอลิเดย์ ตามปกติที่เราเคยไปมันก็คงจะไม่มีเนาะมันก็คงจะไม่มีวันนั้นเพราะว่าพี่นี ก็คงไม่ทำ ขอโทษนะคะทุกคนฟัน พูดไปฟันมันแกกลืนน้ำลายไปนะทุกคน น้ำลายมันก็จะสอ ก็นี่แหละค่ะผู้ชายนะคะทุกคนถ้าเกิดเราใจเด็ดใจเดี่ยว เพราะว่าแกก็คงจะได้ใจนะว่าง้อมันทีไรเดี๋ยวมันก็ต้องคืนง้อมันทีไรมันก็คืนนะครั้งนี้แกก็คงจะเตรียมตัวแกก็คงจะได้ใจนะคะว่า เอาละกูง้อมันเนี่ยเดี๋ยวมันก็คืนดีเดี๋ยวแกก็มานั่งพูด เดี๋ยวแกจะว่าสไตล์แกนะนี่เดี๋ยว ตรงนู้นโรงแรมตรงนู้นเธอคิดไหมว่าเราจะไป ค้างคืนสองคืนไปเดี๋ยวแกจะสไตล์ของแกนะ พี่นีจะใจอ่อนแบบนั้นไม่ได้แล้วนะคะทุกคนพี่นี อยากเที่ยว ก็ไม่ต้องไปเที่ยว <laughs> ว่าไปมันก็เหมือนเดิมนะคะทุกคนเราก็เจ็บไม่ยอมจบนะคะแล้วก็ แกก็จะเป็นคนแก่แบบ ไม่รู้จักนะคะทุกคน พี่นีก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงของแกที่อยู่ในวงการของแกเป็นยังไงนะแกก็คงจะ ไม่รู้นะ อันนี้ก็แค่ไปทานอาหารกันแล้วก็ จะให้แกเข้าใจนะคะ เข้าใจว่านี่คือฉันเองนะคะทุกคน <laughs> ต้องสู้ๆเข้มแข็งนะคะทุกคนการ ต่อสู้กับหัวใจอ่ะเราน่ะจะรักใครสักคนมันไม่ได้รักง่ายๆนะมันรักยากนะเมื่อได้ใจแล้วเขาไม่ดูแลนะ ผู้ชายที่พวกพี่นีไปนั่งดื่มนั่งทานทุกคนนะมันไม่มีเรื่องเล่านะทุกคนเพราะว่ามันยังไม่มีอะไรที่ ไม่มีอะไรที่จะมาให้หน้าเล่านะเพราะมันไม่ได้ยังไม่ได้แค่เรียนรู้นะคะแค่คุยก็คุย หนุ่มจีบสาวสาวจีบหนุ่มหนุ่มแก่หนุ่มเฒ่านะทุกคน ก็มันก็จะผ่านมันก็ทำเวลาของพี่นีให้ผ่านไปวันๆนึงให้หน้าหนาวมันผ่านไปนะคะทุกคน เดี๋ยวหน้าร้อนเราก็จะมีอะไรทำของเราเราก็รออีก3 เดือน4 เดือนให้มันถึงหน้าร้อน แล้วก็เราไปดูนะคะมันก็จะหมุนเวียนชีวิตเนาะ ทีนี้ก็ขอฝากคลิปนี้ก็มาพูดเรื่อยเปื่อยนะคะทุกคนค่ะแล้วก็ ฝากคอมเมนต์ฝากติดตามฝากกดไลค์พี่นีด้วยนะคะช่วงนี้พี่นีก็จะ มานั่งพูดอย่างนี้เนาะเพราะออกไปข้างนอกมันไม่ได้นะคะทุกคน แล้วก็ มีเรื่องเยอะแยะที่เราจะมาพูดมาคุยนะแต่พี่นีก็ยังเรียบเรียงไม่ได้อย่างเรื่อง ผู้ชายเฒ่าเพื่อนที่เขาผิดหวังอะไร พวกฝรั่งพวกอะไรแต่คนที่เขามีสามีฝรั่งที่เขาใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกเขาจะรู้นะคะเขาจะรู้ดีแต่คนที่อยู่ ทางแถบบ้านเราเนาะเขายังไม่รู้ว่าการใช้ชีวิต ฝรั่งมัน ฝรั่งนะคะทุกคน <laughs> มีผัวฝรั่งมีแฟนฝรั่งนะคะมันก็ มันเป็นยังไงนะคะทุกคน สวัสดีค่ะขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะคะขอให้ คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองสุขภาพแข็งแรงสุขกายสุขใจนะคะให้มีแต่ความสุข มั่งมีสีสุขนะคะ